สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับรายการเปิดตำนานอัญมณีก้องโลกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นำเสนอเป็นตอนที่ สิบสี่ ในชื่อตอนที่ว่า The centenary diamond นะครับ เพชรเจียระไนแบบใหม่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เพชรขนาด สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดห้า กะรัตเม็ดนี้ เป็นเพชรเจียระไนแบบใหม่หรือว่า Modern Cut นะครับ เพชรเม็ดใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งขุดค้นพบได้โดยนะครับใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เอ็กซเรย์ที่เหมืองพรีเมียร์นะครับในแอฟริกาใต้ ซึ่งได้ขุดค้นพบเม็ดดังๆเช่นเดียวกันนะครับ โดยการขุดค้นพบเพชรเม็ดนี้นะครับ ขุดค้นพบเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับ เพชรเม็ดนี้มีน้ำหนักก่อนการเจียระไนถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า กะรัต เป็นเพชรเม็ดใหญ่ที่สุดนะครับ เท่าที่เคยพบมาที่มีสีขาวสมบูรณ์แบบและไร้ตำหนิภายในเม็ด เพชรเม็ดนี้นะครับได้ชื่อว่า The Centenary นะครับ ในการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของ De Beers เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในงานเลี้ยงนะครับที่จัดขึ้นใกล้เหมืองนะครับ คิมเบอรี่ โดยที่นายช่างชั้นครูนะครับ กาบิโทโนสกี้ ใช้เวลาถึง สาม ปีเต็ม ในการเนรมิตเพชรเม็ดนี้ให้กลายเป็นเพชรที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เจียระไนสวยที่สุด โดยมีนะครับ สองร้อยสี่สิบเจ็ด เหลี่ยม คือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เหลี่ยมบนตัวเพชร และ แปดสิบสาม เหลี่ยมนะครับ บนเกอร์เดิล เท่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีการเจียระไนเพชรเม็ดไหนนะครับ ที่ได้เหลี่ยมมากมายเช่นนี้มาก่อนบนเพชรเพียงแค่เม็ดเดียว ในหมู่เพชรน้ำงามที่สุดในโลกแล้วนะครับ The Centenary จะเป็นรองจาก The First Star of Africa และก็ The Second Star of Africa ซึ่งเจียระไนจากเพชรคูริแนนเท่านั้น นับได้ว่าเพชร The Centenary นะครับ เป็นเพชรเจียระไนสมัยใหม่เม็ดใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นเพชรเม็ดเดียวที่รวมเอาวิธีเจียระไนแบบเก่าเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ค่อนข้างซับซ้อน เป็นตัวอย่างของเพชรน้ำงามไฟดีที่ปรากฏสู่สายตาชาวโลกเป็นครั้งแรก เมื่อเดือนพฤษภาคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เพชรเม็ดนี้นะครับ มีราคาประกันมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ปัจจุบันนะครับได้นำมาแสดงร่วมกับ Great Star of Africa และก็ Leicester Star of Africa ซึ่งปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่หอคอยแห่งลอนดอนนะครับสำหรับเพชร The Centenary Diamond นะครับก็ไม่ได้มีประวัติลึกลับซับซ้อนนะครับ เพราะว่าเป็นเพชรที่เม็ดใหญ่แล้วก็เพิ่งขุดค้นพบได้ไม่นานนี้เองนะครับ ก็ยังไม่ได้มีประวัติลึกลับหรือว่าอาถรรพ์ต่างๆกับมัน แต่ที่ผมได้นำมาเสนอในวันนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเพชรที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นเพชรเพียงแค่เม็ดเดียวนะครับ ที่ใช้การเจียระไนแบบใหม่และก็แบบเก่าผสมผสานกัน แล้วก็เป็นเพชรขนาดใหญ่นะครับ ที่มีเหลี่ยมเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สองร้อยสี่สิบเจ็ด เหลี่ยมนะครับ ก็คือแบ่งออกเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เหลี่ยมบนตัวเพชร และก็ แปดสิบสาม เหลี่ยมบนเกอร์เดิลนะครับ ซึ่งเป็นเพชรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ผมก็ได้นำมาเป็นความรู้นะครับ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมในวันนี้นะครับ เป็นเพชรอีกเม็ดหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมรายการเปิดตำนานอัญมณีก้องโลกนะครับ อย่าลืมนะครับ รายการนี้ไม่ได้นำเสนอเพียงแค่อัญมณีเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของแร่โลหะต่างๆ ที่มีประวัติที่น่าสนใจนะครับ ผมก็จะหยิบยกนะครับมานำเสนอเพื่อเป็นองค์ความรู้เพิ่มเติมให้กับคุณผู้ชมที่ได้ติดตามรับชมรายการต่างๆ ผ่านทางช่องทาง YouTube Assavarak Channel นะครับ จะเจอกันได้ใหม่นะครับ กับรายการเปิดตำนานอัญมณีก้องโลกในตอนหน้าตอนที่ สิบห้า นะครับ สำหรับวันนี้ตอนนี้สวัสดีครับ